หืม
Das ist ein Regenschirm.
คนเก่งของเราหิวข้าวนะคะ กินใหญ่เลยไก่ย่าง ระวังร้อนนะลูก เป่าด้วย เป่าด้วยระวังร้อน
Muss ich ja von outside.
อือหือหนัง เค็ม กินเยอะๆกินเยอะ
Wo hast du das was von Möbelix gibt?
ๆมูบลิกเหรอไม่ใช่มูบลิกนี่จากไหนอะ
Aber hast du das der Hände wo?
อืม
Wo hast du die Hände, Mama, wo?
MPreis.
Im Reis.
อยู่ที่คุกไซหนูลูก ร้าน
Kufstein, Mama.
ร้านนู่นไงร้านคุกไซที่หนูเคยไปนั่งกินอ่ะจำได้ปะอยู่ตรงร้านแอคชั่นอ่ะ ที่ขายของเล่นอ่ะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวข้าวกำก็คือว่า เอาข้าวกำกำหนึ่งแล้วก็เอามามาหรือว่าเอามาแช่น้ำนะคะแช่น้ำไว้ค้างคืนเนาะข้าวขาวนะคะ แล้วก็คือเราบ่ต้องให้เป็นข้าวกำทั้งหมดนะคะ ใส่ข้าวกำหรือข้าวเหนียวดำแค่หนึ่งกำมือ แล้วก็เอามาผสมกับข้าวขาวนะคะ แช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ และข้าวขาวของเราก็จะกลายเป็นข้าวก่ำข้าวสีดำแบบนี้เนาะนี่นะคะถ้าเกิดว่าเขาจะใส่แต่ข้าวเม็ดสีดำเลยนะคะ ข้าวเขาจะแข็งนะคะ ดังนั้นแม่จ๋าก็จะเฮ็ดแบบนี้เนาะแล้วก็จะนึ่งเยอะๆนะคะ แล้วก็จะแพ็คใส่ถุงแบบนี้ แล้วก็แช่ฟิตไว้เวลาอยากกินนะคะ เราก็เอาออกจากถุงแล้วก็เอามาอุ่นใส่ไมโครเวฟนะคะ แค่นี้ก็จะได้สะดวกง่ายๆนะคะ อันนี้ก็เป็นนี่ข้าวเหนียวเนาะประมาณนี้เนาะนานๆจะนึ่งทีนะคะ แต่ว่าบอกหูว่าน้องอเล็กเพิ่นจะกินบ่ปกติน้องอเล็กไม่ชอบข้าวเหนียวดำนะคะ นี่เนาะแต่ว่าก็คือนิ่มนะคะ นี่ ประมาณนี้เนาะและตอนนี้ก็คือป๊าป๊ากำลังไปรับน้องอเล็กนะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มไก่นะคะ น้ำจิ้มไก่เนาะวันนี้ป๊าป๊าเพิ่งกลับจากออฟฟิศค่ะ แต่ว่าได้ไก่ย่างมาตัวหนึ่งเสียงมาละ Hello baby Hello Hello สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เปียกมาเลย เปียกมาเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ
โอเค
มา
เอามา
เอา trinke Wasser.
ทำไมหรอ โอเค
I want to drink Wasser bitte do.
โอเค เดี๋ยวมามาช่วย
Do.
เออเอานั่งนั่งหนูจะเอาชิ้นไหนลูก
I want this. I want to take alone.
โอเค
Yeah.
เอาทำเอาทำเอา ระวังร้อนนะลูกป๊าป๊าอุ่นเมื่อกี้นี่ เอาขนมปังไปใส่ตรงนู้นเปล่า
Was magst du denn?
เอาขนมปังไปใส่นู่นก่อน
Yeah.
นี่ตรงนี้ โอเค
Ja.
โอเค
Dankeschön.
ระวังลูก
Guck mal, was heiß.
ร้อนร้อนร้อนลูกร้อน
Und jetzt nicht alles dir.
อันนี้ให้ ป๊าป๊าอันนี้ให้หนู
Da bin Da, was magst du jetzt? Ich mach's auf ein bisschen für
โอเค
Baba.
dich.
อือฮึ
Magst du, schau, da ist ganz gutes Fleisch für dich.
อือฮึ
Baba, lass das da, okay? Da.
โอเค
Schau, I help you.
เดี๋ยวป๊าป๊าช่วยเดี๋ยวป๊าป๊าช่วยรอก่อน
Hier. Da.
Warte.
เดี๋ยวมามาเอาถ้วยให้อีก หิว หัวเปียกมาเลยเชียว
Da, schau.
No, I tried it already with Nanasi.
น็อตเปียก โอเค คินอ่า ไปไหนนี่ ไปเล่นใน garden นะป๊า
Mhm.
เนาะ
Mhm, kann ich.
โอ้ ไปเล่นข้างนอก น่าอร่อยมากเลย ไก่ย่าง ตัวละเท่าไหร่นี่ป๊า 6 Euro เท่าไหร่
Five.
5 Euro
Mhm.
ป๊าป๊าซื้อมาตัวหนึ่งก็คือให้เขาแบ่งครึ่งนะคะ นี่ แบ่งครึ่งโอ้น่าอร่อย
Mama?
No no ไม่เอา
No?
มาม่าไม่กิน ไม่หิวอ่ะ รอก่อน มาม่า later
Hm?
Danke อ่ะกินไป baby หิว กินเยอะๆลูก หนูกินข้าวเหนียวเปล่า เอาข้าวเหนียวป่ะ
No?
No โอเค ไก่ตัวนี้ป๊าป๊าบอกว่า5 ยูโร 5 ยูโรหนึ่งตัว แต่ว่าคือเขาก็มีอันนี้ให้สองก้อนนะ ขนมปังเนี่ยสองก้อนนะคะ แล้วก็ไก่หนึ่งตัว5 ยูโรก็
Mal von da raus kann man schon essen von da raus bin, oder?
คิดเป็นเงินไทยก็ ประมาณ
Natürlich.
185 บาทนะคะ
Ich liebe raus.
Magst du das?
Ja.
Prost mal.
อร่อยไหมลูก
Mhm.
อร่อยมาก ขอบคุณครับป๊าป๊ายังป๊าป๊าซื้อมาให้กิน
Danke, Baba.
Bitte.
Good boy คุณครูบอกว่าวันนี้น้องอเล็กคุยเก่งมาก คุยกับคุณครูใหญ่ เลย
Ein bisschen sauer, aber schon gut, Baba.
เอากินกินกินเยอะๆ วันนี้แดดแดดดีมากเลย เดี๋ยวมาม่า พาไป
Nee, das heißt oder nicht?
เล่นข้าง นอก
Nein, das heißt, Baba, jetzt.
เป่าด้วย เป่าด้วย
Jetzt kann man essen, ja.
เป่าโอ้อืม <laughs> คิดถึงไก่ย่างใช่ปะลูก ไม่ได้กินนานละ เบาๆเบาๆ
Du kannst auch holen, Baba.
langsam langsam
Baba, du kannst
ดูอะร้อนๆเลย
ruhig, du kannst holen,
ควันออกไง
Ich helfe da.
Baba. Okay.
Jetzt geht's auf, schau.
Ich brauch mal Gabel, Opa.
น้ำจิ้มไก่ ไม่มีใครจิ้มเลยเธอ
Na, Baba, nein, mach den schwarz Ding.
Jetzt geht's hoch, schau.
มาม่าไม่ค่อยชอบ เท่าไหร่เพราะว่า
Warum den schwarz, Baba?
หนังเขาเนี่ยเขาหมัก
Warum den schwarz, Baba? Mach den schwarz.
Die schau, das ist nicht schwarz.
หนังไก่เขาหมักเค็มนะคะคุณผู้ชม
Der ist schon schwarz.
Mhm.
เอาเบาๆลูกเบาๆช้าๆ เดี๋ยวติดคอ ว่าแล้ววันนี้ไม่มีใครกินข้าวเหนียว เดี๋ยวมาม่าจะเอาใส่ถุงให้หมดเลย แล้วก็ใส่ฟิตไว้ เอาไปอุ่นกินวันหลังจะไม่ต้องนึ่งบ่อยๆเดี๋ยวป๊าป๊ามีประชุมเที่ยง เที่ยง 40ป๊าป๊ามีประชุม conference when finish
Mhm.
2:20.
2:20 บ่าย 2:20 ป๊าป๊าประชุมเสร็จ โอเค แล้วเดี๋ยวมาม่าจะพาออกไปข้างนอก ให้ป๊าป๊าอยู่บ้าน ป๊าป๊าจะประชุมวันนี้ โอเค
อืม
โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับผู้ชมไปละ บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
Auf Wiedersehen ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ โอเค กินข้าวเสร็จแล้ว แต่ว่ายังกินขนมปังอยู่
Not to like God trucks or anything, we're upgrading trucks into cursed trucks.
ฮะ ป๊าป๊าประชุม แล้ว
So here's the first one.
อืม
<laughs> As you can see, you know, it's got a curse.
ปิโก้
It's a truck on a truck.
What you know go
Yeah, I don't know. I just
เอา
now?
found this,
ทำไมหนูจะ ทำอะไรทำไมหนูไม่ไป
and yeah, I just thought it was kind of cursed. So yeah, let's take it through the upgrade machine.
Das ist ja.
We haven't upgraded trucks into cursed trucks yet.
นี่แหละพี่น้อง
We've done cars, we've done bikes.
เวลาที่มาม่าจะชวนออก ข้างนอกเพิ่นจะหาขอหาความ
Yeah, let's just take it right through. It's kind of cool.
เด้
Like, it's actually not bad.
ตะกี้เพิ่นบ่กินเด้
I think the cool thing you can do with it is like flip it and
เอามาอ้างพ่อแม่จ๋าชวนจะออกข้าง นอกเพิ่นจะบอกว่าเพิ่นกิน
okay, well, I can't flip it, but you know what I mean.
อันนั้นอยู่เพิ่น
You flip it and you can drive on the other side, and I'm pretty sure.
กินอันนี้อยู่ เดี๋ยวก็บอกว่าอยากนู่นอยากนี่
Let's upgrade, all right? It's just gonna get more and more cursed as we go on.
แบบว่า เหมือนถ่วง เวลานะเพิ่นบ่อยากไปนะคะ
Stay to the end. It's gonna get insane when all this done.
จริงๆ แล้วคือแม่จ๋าจะไปนะคะเนื่องจากว่าแม่จ๋าอยากจะไปซื้อของ
All right, let's upgrade this thing and
แล้วก็เดี๋ยวกลับมาช่วงเย็น
what the heck? Truck sucks.
เห็นว่า
Truck you.
ป๊าป๊าว่าจะพาไปบ้านย่า วันนี้นะคะ
All right,
เนื่องจากว่าพี่ชายกับพี่สะใภ้อาจจะมาด้วยเนาะ
upgrade. 3, 2, 1, Wait, what's going on here?
จริงๆแล้วก็คือ
Wait, is this the bottom of the truck?
ที่แรกว่านัดกันที่บ้านของเรานี่แหละ
Is the truck upside down? <laughs> Wait, what's that little dangling rope thing?
แต่ที่นี่ย่าก็คือ แบบเมื่อวันหยุดเมื่อกี้เราไม่ได้ไปบ้านย่าเนาะ
This is so confusing. Wait a second, hold on, let's go up this ramp.
ไปแต่ป๊าป๊า
Is this truck? It's an upside down truck.
ย่าก็ งอนว่าคนอื่นๆไม่มาอะไรอย่างนี้
Oh my.
ก็เลยว่าเย็นเนี้ยหลังจาก
Hold up, what happens if I like flip it upside up?
ที่ป๊าป๊าเสร็จจากประชุมนะคะ
Like,
ก็ จะ
if I flip it right side up,
ไปบ้านย่ากันเนาะ แล้วก็ไปดูว่าย่า
it doesn't work. It won't let me.
ขาดเหลืออะไรบ้าง
What is happening?
เพราะว่า
Okay, it's just gonna get weirder and weirder, honestly.
เหมือนบอก ย่าเก็บกระเป๋าแล้วนะคะ และคือพวกเนี้ยเราจะต้องเดิน ทางกันแล้วนะคะ
There we go. There we go. Right side up. Come on. Come
ดังนั้นเราก็เลยจะไปหาย่าเย็นนี้นะคะ
on. Okay, I don't know how I'm driving it or anything, but let's just continue.
โอเคเก็บมา
Hey, it's gonna make it weird.
อืม
That is
เอาไปแล้วสวัสดีครับคุณผู้ชมก่อน
Okay, let's upgrade.
สวัสดีครับ
By the way, smash like.
ยังไงเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
Oh my god.
ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมและฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ
School bus. Cool. What's cursed? Whoa, wait, why is the camera so weird?
ไว้เจอกันใหม่คลิป หน้าค่ะ ขอ ให้ FC ของแม่จ๋าทุกคนนะคะ
Wait, I'm in the back of the school bus.
จงมีแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนมีความสุขในทุกๆวัน
What's happening? Wait, why?
นะคะบ๊ายบาย
How did this get? Wait,
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อน
I'm pooping.
สวัสดีครับยัง
อืม
Kidding me? I'm driving a